พอจะแบบเป็นแม่ครัวเป็น
เอาฉ่ำๆเลยน้ำตาลคนอร่อย
อะไรอย่างงี้ได้ไหมโสดไหมคะ
โสดครับ
แล้วสเปคเป็นยังไง
สุดที่แต่เราคุยมาเลยแบบแตกเลยอะ
เออแบบว่าแบบ
เอาจริงๆเลยนะนางงาม
อุ้ย
อันนี้พูดจริงๆนางงามค่อนข้างมีแบบ จริตที่
มันมีจริตบางอย่างที่กรองมาแล้วถูกไหม
ใช่ใช่ใช่เออแต่ว่ายังไม่มี
หรอ
Miss Universe
ปกติถ้าแบบมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยเรียกแทนเรียกแฟนว่าอะไรเรียกชื่อหรือเรียกอะไรหรือแบบ
บีหมูแหวบุยบี
เออ
เรียกว่าอะไร
ก็นั่นแหละบีนั่นแหละ
อุ้ยน้ำตาลลองเรียกกับเขาสิเลยฉันอยากเห็น
อุ้ย หมี
จ๋า อ๋อโอเคอะใครได้แต้มแล้วทำไมเขาดีใจ
อะไร
อ๋อไม่มีเหรอ
มันดีใจเพื่อนจะมีผัวดีใจ อย่างน้ำตาลนี่ติดไหม
อ๋อ อะไรนะ
อย่างน้ำตาลได้ไหม
ได้ดิ
อุ้ย
ว้า
บอกแล้วว่านางงามไง
บ้า
มีโอกาสจะคุยกันไหม
มี
ไป กัน น้ำตาลมึงจะมีผัวแล้ววะ
มึงดีใจกับกูไหม
ดีใจอ่ะเพื่อนโสดค่ะนางงาม
เออ
ท็อป6เลยนะ
อ้าวไม่ได้ชนะเหรอ
ชนะที่ไทย
ชนะที่ไทยแต่แบบประกวดเมือง
อ๋อ ไม่เป็นไร
ไปโลกได้
นอก
เป็นอะไรก็ไม่เป็นไรก็คือขอให้แบบว่ารักกันก็พอ
อันดับ 6 เออ
เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวัน
อย่างน้ำตาลมันเป็นนางงามบางทีมันมีรูปลงรูปเซ็กซี่อย่างนี้หึงไหม
โอ้ยไม่เอาจริงๆปะสิ่งที่แปลกใจกับเราคือเราสนับสนุนเราสนับสนุนเราสนับสนุน
เออ
มันไม่ใช่เพราะอะไรนะต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมมันเป็นในมุมมองของเราคือเป็นการไว้ใจสมมติว่าอยู่ลงไปใช่ไหม
อุ้ยน้ำตาล
แล้วมีแบบผู้ชายมาต้ออ่ะเราไว้ใจว่าอายุลงไปแล้วแบบ
อยู่ไม่ต่อกลับแน่
เขามาต้อแต่อยู่ไม่ต้อกลับ
เออ
เราก็เลยแบบว่าให้ใจอยู่แบบอยู่จะทำอะไรก็ทำไปเลย
เออ เนาะ คนที่พวกกำลังตามหาอยู่
กูว่าใช่
โอ้ย
อุ้ยฝากติดตามรายการล่าแต้ม
อย่าลืมกด subscribe นะคะกดกระดิ่งกิ๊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 งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราค่ะกดเลย